พี่โอ๊ตมาบูธแซลมอนกะจะมาเจอพี่โจกับพี่วิชัย
ครับ อยากมาเจอคุณโจ้
อ่า
อยากมาเจอ พี่วิชัยอยากมาเจอหลายคน
อ่า
ไม่มีใครอยู่บูธเลย
อ่า รู้สึกยังไงคะ
พี่เป็นเจ้านายเนี่ยพี่บูธพี่อยู่ตรงนี้พี่ต้องมาดูแลลูกน้องมาเอ้ยอย่างน้อยก็ตบไหล่กันว่าเอ้ยสู้ๆเว้ยอะไรเงี้ยไม่มี
ให้กำลังใจให้กำลังใจ
พี่วิชัยค่ะ
งาน เด็กๆเขาทำงานกันเหนื่อยมากเลยมัวต่อกันพาอยู่นั่นแหละ มาปะเนี่ยพี่พรุ่งนี้มาไหมฟูมีเฟส ไม่เอาลูกน้องเลยไม่เอางานเอาการเลยเที่ยวอย่างเดียวเลย คิดถึงครับบอสเดี๋ยวเจอที่สนามรบครับ
เย้
กูเพิ่งมามึงจะกลับไปได้ยังไง โอ้ตายแล้ว โอเคโอเคโชคดีนะโชคดีบ้านมันสำคัญแหละที่เข้าใจงานไม่ต้องทำหรอก คิดถึงครับคิดถึงครับไปเจอกันนะจ๊ะโจ้ ไม่เจอใครเลย
SalmonVlog SalmonVlog
ทีนี้เขาไม่ทำงานกันเหรอบริษัทเนี้ย
ไม่ทำแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ